กลับมาช่วงนี้นะครับจะเป็นคนสุดท้ายจากสุราษฎร์ธานีนะครับและคนสุดท้ายก็เป็นสุภาพสตรีซะด้วยนะครับอายุเท่าไหร่นะสิบเก้าปีสิบเก้าปีเรียนอยู่ชั้นปีที่สองนะครับ
คะแนนนำอยู่รับไม้ไปก่อนแล้วเอาละ
อืมจะเป็นอย่างไรแต่ตอนนี้เราจะคุยกับฝั่งสุราษฎร์ธานีก่อนนะครับผมจะคุยกับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบ้านบางใหญ่ครับคุณเอกภพเพชรแก้วสวัสดีครับ
ฮะ
ครับสวัสดีครับ
เอาสวัสดีครับสวัสดีครับพี่
คุณคุณไหมพี่คุณคุณไหม
ครับสวัสดีครับ
อ๋อคุณพ่อเนี่ย
นี่คือ พ่อน้องแหวนพ่อน้องแหวน
คุณพ่อ อ่าถามจริงสมัยก่อนคุณพ่อ
ขี่
รับจ้าง
ครับขับรถ
มอเตอร์ไซค์เหรอ
เหรอขี่มอเตอร์ไซค์เหรอ
วินครับ ครับขับรถวินครับ
ส่งลูกเรียนเลยนะฮะ
ครับถีบสามล้อก่อนด้วยครับ
โอ้โห
อ๋อเหรอแล้วส่งลูกเรียนจนจบมหาลัยเลยนะฮะ
ครับ
ที่บอกว่าร้องเพลงโต๊ะจีนเพราะว่าคุณพ่อมีกิจการประเภทนี้มีวง
ไม่ได้มีกิจการเองแต่เป็นผู้ดูแลเป็นผู้บริหารของ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ธนพัฒน์โปรโมชั่นโต๊ะจีนครบวงจรครับ
อ๋อ อ้าวถ้าได้ห้าแสนทางสุราษฎร์จะไปทำอะไรครับ
มีโครงการอนุรักษ์
จ้ะ
ป่าชายเลนเป็นเชิงนิเวศ
ชุมชนดูแลเองเลยใช่ไหมฮะ
แล้วก็ ครับชุมชนดูแลเอง
ครับ
เงินห้าแสนนี้จะไปซื้ออุปกรณ์เพิ่มเช่นเรือเพื่อนำไปป้องกันป้องกันการบุกรุกครับก็ต้องช่วยกันออกลาดตระเวน
อ๋อ
เอ่อถ้า
ก็ดูอย่าให้
โอ้นี่
มีเรือเข้ามาบุกรุก
ดีมากเลยนะเพราะเป็นโครงการที่แบบว่าชาวบ้านช่วยกันนะอนุรักษ์พื้นที่ของเรานะ
ดีครับดีครับ เอาใจช่วย
ครับ
โอ้
เลยครับจะไหวไม่ไหวอยู่ที่น้องกวางนะครับ
ครับครับ นะ
ครับ
นะฮะ
คิดว่าน้องกวางเขาร้องดีกว่าลูกเราไหม
โอ้โห
<laughs>
โอ้ยชอบตรงนี้ชอบคำถามนี้แหละ
เออเขามาด้วยกัน
น้องกวางนี่จริงๆแล้วผมไม่เคยไม่เคยได้ยินน้องเขาเขาร้องเลยไม่ไม่ไม่เคยได้สัมผัสกันแต่ผมว่าวันนี้ถ้ายังไงนะครับโต๊ะจีนธนพัฒน์นะครับยินดีครับ
ไม่เคยฟัง อยากฟังคนที่ จะทำ
ทำไมครับ
ต้อนรับทั้งสองครับน้องตู่กับน้องกวาง
จะทำไม
<laughs> รับสมัครครับโต๊ะจีนเลย
อ๋อ นี่ข้างๆแม่น้องกวาง
ครับ
คุยกับน้องกวางได้ไหม
อ่าเอาไปคุยกับน้องกวางเลยนะงั้นทางนี้นะคุณแม่
อ่าเชิญเชิญเชิญ
ค่ะ
เมื่อกี้ฟังน้องวิมยัง
ฟังแล้วค่ะ
เป็นไงแม่
ชอบมาก
ชอบมาก
อ้าว
เฮ้ยเฮ้ยยังไง
แม่ไม่พูดให้กำลังใจลูกเลย
แต่ก็ให้กำลังใจลูกค่ะ
แต่เราฟัง
ให้ลูกสู้ๆอ่ะ
ลูกเราสู้ได้ไหมคุณแม่ลูกเราสู้ได้ไหม
สู้ได้ค่ะ
ถ้าวันนี้ชนะ
แม่ก็ยังรักลูกเหมือนเดิมค่ะ
แม่ยังรักลูกเหมือนเดิมถ้าแพ้ล่ะ
ถ้าแพ้
ถ้าแพ้ก็ลูกลูกแม่เหมือนกันค่ะ
นาน
ถ้าแพ้แม่เอาไปฝากโต๊ะจีน
เหมือนได้ยินจากฝั่งนู้นเลย
ไหวไหมคะน้องกวาง
ไหวค่ะไหว
ไหนสมมุติหนูจะบอกให้แม่มั่นใจยังไงได้บ้าง
พูดใต้กับแม่เลย
แหล่งใต้เลยแหล่งใต้
ก็นี้จะร้องเพลงเหมือนกับเวลาทำงานทุกวันทำให้คนมีความสุข
เออ
ร้องให้เขาฟัง
เออ
ค่ะ
ดีเดี๋ยวเดี๋ยวลุงให้สี่ร้อยตามที่เคยได้ เลือกเพลงอะไรมาคะ
ผิดไหมค่ะฟาเรนไฮต์
ผิดไหมของฟาเรนไฮต์เคยร้องที่ผับแล้วมีคนชมไหมว่าเราร้องดีอะไรอย่างเงี้ยหรือมีทิปทึบทึบอะไร
ใช่ ใช่ค่ะ มีค่ะเป็นเป็นทิปเป็นทิปมากกว่า
เป็นทิปนะเอาละดูซิว่าวันนี้จะเป็นอย่างไรมีทิปรออยู่ สองหมื่น แบ่งกับเพื่อนๆด้วยนะ
ค่ะ ค่ะ
โอเคพร้อมนะครับจากฟาเรนไฮต์ครับชื่อเพลงผิดไหมโดยน้องกวางจากสุราษฎร์ธานี
ผิดไหม ที่ไม่ไปพบเธอ ไม่ต้องการพบเธอ ไม่ต้องการเจอหน้าใคร ผิดไหม ที่ไม่ยอมเข้าใจ ไม่อยากฟังเรื่องราวที่เธออยากอธิบาย ผิดไหม ที่เป็นคนรักจริง ที่เป็นคนฝังใจ รักและอยากที่ลบเลือน ผิดรักที่อ่อนแอเหลือเกิน การที่ยอมรับรู้การลาจาก รับรู้ว่าเธออยากจากฉันไป ปล่อยฉันไว้คนเดียวฉันยังจะทนไว้ ฝันได้ตามใจ ได้เธอได้แสนนานให้ฉันเจอความจริงฉันทนไม่ไหว ใจฉันทำใจไง ทั้งหัวใจมันรักรักเธอ ให้ฉันเจอความจริงฉันทนไม่ไหว ใจฉันทำใจไง ทั้งหัวใจมันรักรักเธอ ใจฉันทำได้ไง ทั้งหัวใจไม่ไหว รักเธอ
อืมขอบคุณมากครับแดนเซอร์ครับโอ้
เอาละอ๋อเสียงเขาใช้ได้นะอ๋อเสียงเขาใช้ได้นะตัวเล็กๆนะตัวเล็กๆแต่เสียงเขาใหญ่ดีนะ
ย สมราคาสมราคา มาแห จังหวัดเฮียไฝเป็นไงครับ
ถ้าวันนี้พี่ชมพูมา
อ่า
พี่ชมพูจะต้องบอกว่าวันนี้น้องใช้แต่
อ่า
chest tone
อ๋ อ
chest tone คือออกมาจากออกมาจาก
ข้างในตรงนี้
ตรงตรงกลาง
ค่ะ
อ๋อ
เสียงกลางๆ แล้วมันออกจากตรงนี้แล้วมันก็ฟังมันฟังใหญ่แล้วมันฟังอึดอัด
อื
อืม
ค่ะ
ม
มันใหญ่ไปหมดเพราะฉะนั้น
ต้องเพิ่มเทคนิคเสียงประเภทอื่นด้วย
ต้องเพิ่มเทคนิคเสียงเสียงกลางแล้วก็เสียง head tone อีกนิดหนึ่งนะ
อืม
อืมอ่ะ
ครับแต่โดยรวมโอเค
โอเคอ่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับพี่หยวนครับพี่หยวน
เป็นคนที่ร้องเพลงอกหักแล้วฟังแล้วรู้สึกว่ายิ้มได้
อ๋อ
น่ารักนะครับน้องน่ารักมากเลยนะครับ
ขอบคุณ
ฮะ
เออคุณแม่ครับน้องเขามีแฟนหรือยังครับ
ค่ะ
มันง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ
จะบอกว่าฟังจากต้นฉบับจริงๆแล้วเนี่ยนะฮะจะต้องมีความหนักแน่นอย่างน้องเนี่ยจะออกเป็นใหญ่ก็จริงแต่หวานครับผม
เอาพี่ตั๊กดีกว่าพี่ตั๊กคนเสียงใหญ่เช่นเดียวกันคนเสียงใหญ่เหมือนกัน
ชอบเป็นคนที่หน้าตาเนี่ยทำให้แบบว่าเวลาร้องเพลงเนี่ยไม่อยากจะละสายตาจากกวางเลยหน้าตาน่ารักมีเสน่ห์เหมาะกับที่จะเป็นนักร้องเนี่ยเหมาะแล้วล่ะค่ะและเสียงร้องก็แปลกไม่เหมือนใครด้วยชอบนะคะแต่หนูต้องให้มันชัดนะคะแต่ละคำร้องให้มันชัดด้วยนะคะกวางมาถูกทางและถ้าเกิดกวางไปเรียนร้องเพลงเพิ่มเติมอีกสักนิดนะพี่ว่าจะแจ่มมากๆเลยอ่ะอย่าหยุดแค่นี้นะ
อย่าหยุดแค่นี้
เอาพี่แอดเชิญครับพี่แอด
แม่ถ้าเทียบกับไม้สุดท้ายทางโน้นแล้วนะฮะอันนี้นี่เปรียบเทียบให้ฟังว่า ทางโน้นเขาเลือกเพลงที่ฟัง ง่ายกว่าฟังง่ายไม่ใช่น้องกวางเลือกเลือกไม่ดีนะครับก็เลือกที่ตัวเองชอบเสียงก็เข้ากับเพลงแต่ว่าความที่ง่ายแต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับกรรมการเพราะว่าตัดสินเพราะเราชิงดำที่คนสุดท้าย
ใช่
ก็มีโอกาสครับสุราษฎร์น้องกวางก็มีโอกาสแต่โดยรวมแล้วก็ดีดีมากครับน้องกวางครับดีครับ
ครับ โอเคครับอาจารย์ครับอาจารย์ครับอาจารย์
อายุแค่สิบเก้าครับ
ครับ
ยังมีเวลาที่จะฝึกฝนและก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคงอีกมากมาย หาครูสอนให้ถูกทางออกกำลังกายให้ถูกหลัก เราจะต้องร้องในที่ที่กว้างกว่าในผับในรีสอร์ท
นี่
ให้กำลังใจครับ
โอเค
เอาละ
แม่ผมว่าต่างฝ่ายต้องต่างหนาวเพราะว่ามันใกล้เคียงกันเหลือเกินนะครับทางนู้นดูเหมือนจะดีกว่านิดๆแต่ว่ามีแต้มต่อทางนี้ทำไว้ดีกว่าเหมือนกัน
ใช่ใช่
แล้วจะเป็นอย่างไร
ต้องมาลุ้นกันนะ
ช่วงหน้ากลับมาครับมาดูคะแนนครับจังหวัดสุดท้ายที่จะเข้าไปในรอบที่สองจะออกมาเป็นสุราษฎร์ธานีหรือฉะเชิงเทราสักครู่ครับ
สวัสดีครับและนี่คือช่วงยามาพาไปดูคุณผู้ชมครับแน่นอนนะครับวันนี้เราอยู่ในย่าน
บางแคที่แคบางคนแล้วไม่สนบางแค
โอ้ยอะไรอ่ะเราไม่ได้มาต้องการมาหาใครที่แคบางคนหรือว่าคนมาแคใครบางคนเอ๊ะเราพูดให้งงทำไมเนี่ย เรากำลังพูดถึงของเล่นธรรมดาสามารถเกิดประโยชน์ช่วยมวลมนุษยชาติได้
เครื่องบินบังคับนี่มันมีกี่แบบกี่ชนิดครับ
เครื่องบินจริงก็จะมีรูปแบบที่ชัดเจนอยู่แล้วซึ่งตรงนั้นจะเป็นต้นแบบให้ให้เด็กทุกคนได้ทำตามเราได้สอนเด็กให้รู้หลักการสร้างเด็กก็สามารถที่จะจินตนาการออกแบบมาเองได้
อย่างลำนี้รวมกล้องรวมอุปกรณ์แล้วที่สามารถถ่ายภาพบนอากาศได้จริงๆราคาเท่าไหร่ครับลำนี้
คือถ้านำเข้าก็เรียกว่าเป็นสิบล้านนะครับแต่ถ้ามีการส่งเสริมในเมืองไทยตรงนี้ทำเองไม่เกินสองแสนครับ
โอ้
แต่ราคาที่ไม่เกินสองแสนเนี่ย สามารถไปใช้ประโยชน์อะไรได้มากมาย เช่น ส่งภาพทางอากาศ
ครับ
สำรวจหาคนที่หลงป่า
แล้วถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากจะมาร่วมสมาคมด้วยทำอย่างไรครับติดต่ออย่างไรบ้าง
ก็อยากจะบอกเลยครับว่าสมาคมของเรานะครับทำความดีถวายในหลวง มาเรียนฟรีไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น
ใครที่มีเรื่องราวดีๆแบบนี้นะครับส่งเรื่องราวของคุณมาตามที่อยู่นี้เลยเรื่องไหนได้ออกอากาศนะครับรับเงินรางวัลจากยามาฮ่าไป
สามพัน บาทสัปดาห์หน้าเราจะมาเจออะไรดีๆแบบนี้ในช่วงยามาฮ่าพาไปดู
สู่รายการของเรานะครับกิ๊กดูสงครามเพลงนะครับและตรงนี้ไม้สุดท้ายวิ่งกันไปแล้วนะครับ
ครับ
เหลืออยู่แค่ใครจะอกแตะเส้นชัยก่อนกันเท่านั้นเองคะแนนของคนสุดท้ายครับน้องวิมครับคณะกรรมการพร้อมนะครับคะแนนของน้องวิมจากจังหวัดฉะเชิงเทรา คือ เก้าร้อยเจ็ดสิบคะแนนครับ
ฝั่งนี้น้องกวางเรามีนำอยู่ยี่สิบห้า
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นน้องกวางจะต้องทำได้เก้าร้อยสี่สิบห้าคะแนนขึ้นไป
ขึ้นไปขึ้นไป
ต่ำกว่าเก้าร้อยสี่สิบห้าแพ้มากกว่าเก้าร้อยสี่สิบห้าชนะ
อืม
ไหวไหม
ไหวค่ะ
ไหวนะ
คิดว่าไหวนะ
มาดูว่าจะไหวจริงหรือไม่กรรมการพร้อมนะครับ คะแนนของน้องกวางจากสุราษฎร์ธานี คือ ขาดไปนิดเดียว แต่ก็เป็นคะแนนที่สูงนะครับเก้าร้อยสามสิบคะแนน
เก้าร้อยสามสิบคะแนน
เพราะฉะนั้นผู้เข้ารอบเป็นจังหวัดที่แปดนะครับได้แก่ฉะเชิงเทราครับ
จังหวัดฉะเชิงเทราครับ ตอนนี้นะครับทีมฉะเชิงเทราจะเข้าไปนะครับรับเงินรางวัล สองหมื่น บาทจากมาม่าครับ
เอเอเอเราเข้ารอบเฮ้ยเราอะเข้ารอบ
เข้ารอบเฮ้ย
มาเลยอ่ะ
เฮ้ย
เอเฮ้ย
ก็ไม่เป็นไรสุราษฎร์ทำดีที่สุดแล้วนะครับรองชนะเลิศของเรา หนึ่งหมื่น บาทจากมาม่าครับ
นี่เป็นจังหวัดสุดท้ายจังหวัดที่แปด
ครับ
เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าทั้งแปดจังหวัดมีใครกันบ้างครับเชิญครับ
และนี่คือแปดทีมสุดท้ายในรอบที่สอง สมุทรสาครชัยภูมิระยอง นครนายกระนองเพชรบุรีสมุทรปราการฉะเชิงเทรา
เอาละครับตอนนี้จะเป็นการสุ่มจับคู่กันว่าจังหวัดไหนจะได้ปะทะกับจังหวัดใด
พร้อมนะฮะกดครับ
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเขาดีใจทั้งคู่ดีใจผมว่ามันมีสองเหตุผล
ทำไมฮะหัวกันหรือไงฮะ
มันหรือว่าอีกฝ่ายคิดว่าอีกฝ่ายด้อยกว่าเรา
ตามไปถึงว่าอยากเจอมึงแล้วเกินมึงด้อยแน่
อะไรนะ
ของ
กันของจองกัน
ระนองเจอระยอง
เดี๋ยวดูคู่ที่สองครับใครเป็นใครเตรียมกดครับเตรียมกด
กดครับ อ่า
สมุทรสาครจะเจอกับจังหวัดเพชรบุรี
เจอ เพชรบุรีอันนี้มีความดีใจเหมือนกันแต่ไม่รู้จะวิ่งไปกอดกันอีท่าไหน ตอนนี้เหลือชัยภูมินะฮะเหลือชัยภูมินครนายกสมุทรปราการและฉะเชิงเทราพร้อมนะครับพร้อมกดครับ
สมุทรปราการฉะเชิงเทรา
โอ้โห เอาละครับ
เอาล่ะ
นครนายกจะเจอกับฉะเชิงเทรา แล้วก็คู่สุดท้ายก็จะเป็นสมุทรปราการเจอกับชัยภูมินะฮะเจอชัยภูมิ
นะครับ เจอชัยภูมิ สมุทรปราการเจอชัยภูมินะครับ
นะอ่าโอเค
ได้รู้กันไปครบถ้วนแล้วนะครับก็ช่วงเวลานี้ก็ต้องขอขอบคุณ
คณะกรรมการทั้งห้าท่านของเราด้วยนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
คณะกรรมการของเราทั้งห้าท่านครับขอบพระคุณมากครับ
แล้วก็ตรงนี้คุณดูมีข่าวประจำพันด้วยนะฮะ
ใช่ครับ ก่อนจากกันครับท่านผู้ชมครับบริษัท เจ เอส แอล Global Media จำกัดก็อยากจะเชิญชวนแฟนรายการทุกรายการเลยนะครับ
ครับ
ร่วมกันช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมในงานรวมพลังสร้างสุขนะครับในงานจะมีการจัดให้คำปรึกษาเกี่ยวกับการซ่อมบ้านปรึกษาเรื่องการเงินแล้วก็มีสินค้าราคาถูกที่เกี่ยวกับการดูแลบ้านซ่อมบ้านเนี่ยมาขายด้วย
อืม อืม อ่าฮะ
นะครับจังหวัดต่างๆที่จะไปก็ขึ้นให้ท่านได้เห็นอยู่ในขณะนี้นะครับไปหลายจังหวัดทีเดียวนะครับ
ครับ เมื่อวานเมื่อวาน
เมื่อวานเราก็ได้ระดมไปซ่อมสร้างที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาไปแล้วนะครับครั้งต่อไปเป็นวันเสาร์ที่
อืม
ยี่สิบสี่ ธันวาคม
ไปที่
ตลาดมังกี้จังหวัดลพบุรี
โอ้
วันนี้เวลาหมดแล้วนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ เจอนี่คุณเจอใคร ไม่ดีใจจัง สมุทรปราการ นครเพชรบุรี
ทางฝ่ายสุราษฎร์ก็ทำดีที่สุดแล้วครับผม แล้วก็จะ พัฒนาต่อไปเพื่อที่จะสร้างความสุขทางเสียงเพลงต่อไป ขอบคุณครับ
รอบนี้เรา